สบายดีพี่น้อง
กระดาษ
สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนนะซ่าได้อซะ
จ้าเขาไปถ่ายเครื่องเขาบูกันมา
พอกันตอนสวยๆเนาะตอนนี้ก็9:35ปาดเถอะมากินข้าวพี่น้องเอ้ย
มาพย้อย
มากินกินกิน
มันจะถือเนี่ยไงก็มันถือโลกมันเปียกเปียกอย่าหัวมันถ่ายกับ
กินแล้วก็ไปต่อนี่นะบ่ได้อันนั้นแล้ว
สวัสดีพี่น้องมาไปมาขอโทษขอพัดอาบวง
บ่มีเวลาจะไปถ่ายเครื่อง
ไปดี
อืมพัดขอโทษ
สวัสดีป่า
อาเกียวกลางอ้าวจะพุงบ่จะทุกเขาก็พัดโตอีก
เจ้าอยากกินข้าวผัดนี่แต่ว่าเจ้ายังหุงบ่สุกเนาะสบายดีเนาะ
เขาทุกเว้ย
กิน
เลยได้กินข้าวผัดอันนี้ไม่ได้
นิดหน่อยก็หมักแค่กระปามาก็
ลุง
เนี่ยมาผัดมันยังบ่อยากสุกเว้ย
มันจะนั่นหน่อยเนาะนี่แล้วบ่จักเขาบ่เคยหุงเขาบ่เขาเคยหุงใส่แต่
ดีแถบเนาะ
มันมัน
ชุยชุยชุย
กินกับเป็ดแห้งเนาะ
เออขึ้นพี่น้องกินข้าวแล้วก็ลงต่อที่แรกอยู่ดอกแค่หน้าเนาะเดียวเธอกันอาจจะได้ดำเสร็จมื้อนี้แหละฟังเบิ่งก้าว่ากล้าเขาเบิดแล้วรอกาหน่อยคุยกับท่านหวาน
น้ำท่านเก่งแต่ต้องดิ
ไม่เอาก็ต้องฉีดยาครับ
อืม
มันไม่ค้างเคยไม่หรอซุปเปอร์มาร์กดก
มันเป็นเก็บตู้นะ
อืมเป็นเม็ด
ไม่ที่แหละบ่
ตาก็หัว
โอ้ก็ไม่เขาเห็นเนาะเขาปลูกผักปลูกหญ้ามันเป็น
มันเป็น
ที่ประภาพก็คือมันเคยมีกินข้าวเหนียวน้ำมันจะบ่หิว
ลองอันนี้ก่อนเดี๋ยวยังมันดันไป
ดูเลยบ่
อืมอยู่กัน
อันนี้ดันเทิงบ่
ไม่ไม่
ปลาทูอยู่หันนึ่งเอามาเนี่ย
เดี๋ยว
น้ำหมอของเขานะเอาแบบน้องก่อนปลาขาวที่บ่ได้
กินอยู่เขาก็เลยเขาก็กินหมดอย่าง
มีสาวอุ่นเลย
อยู่แล้วมันพอ
แล้วปนน้องตัวหนึ่งก็ได้เอามาตัวหนึ่งกับครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไปอย่างเยอะ
น้องเอียงตัวนี้มันฉลาดนอนแล้วนอน
เอาไว้มันทำตัวหนึ่ง
แล้วมันก็ลง
นะเอาไว้แบบนี้
เมื่อกี้จะไม่นอนในผูนอนในแหวนหลุดผูน่ะ
ปลาขาวสีต่างนะปลาคองเลยนี่กินขยะปลาทู
ของ
กินข้าวปุ้นคืนนี่ก็ไม่กินข้าวเลย
ไป
ไม่ข้าวเลย หมักแห้ง กินข้าวปุ้นแล้วก็นอน
นกกระยากเนาะเนาะ
กินแล้วเขากิน
ตอนที่หมูเป็นเนี่ย
อ๋อ
มันยังไม่ต้องจักเนาะ
อืมมันรู้จักต่อตัวช่วยเขามันกินมันอยาก
ไปละไปละ เขาเที่ยงแล้วเอียงเด้อไก่ขึ้นมาต่อไปเด้อ ไก่ที่ตอดไปลูกที่ตอดไก่อะ
มันยังน้อยบ่กล้าโตดเนาะ
เอียงไหนเป็นเจ้าเลยเอียงเลยไปรถไปไล่ไก่ไป ยังเนาะยังอย่างก็บ่อยากถนัดนะ
ย่างไปขึ้น
เพราะยังบินเลยเด้อ
สิยังอยู่บ่หรือบ่ยัง
ยัง พูดไม่ได้เจอ
เซอเซอเซอ ไก่ที่ตอดหัวแล้วขนาดน่ะ
เราไม่สิไปตอดไก่บ่ฮะ
อืม เอียงเอียง จิบจิบจิบ
อยากไปนอนอยู่เงินครัวเลยเนี่ย
เอียง
เมื่อกี้เห็นเร็วก็ได้บอกให้ไป ตอดไก่ก็ไปจ้ะ
เรายังวิ่งใช่รู้
เช้านี้ฮะเอิญมันมากินหัวอาหาร
โหไม่ได้ลูกหลานนะสิหาโตบ่เนาะเกี่ยง
เอียงเอียงมันเข่าแล้ว
แม่เดียวจ้ะฮะ
ไม่เดียว
มันอยู่ในโคกตาลเนาะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
อืมอืม
ไม่ได้หยานอย่างนั้นหนูเอียงก็ได้เชื่อเชื่อเชื่อ
เอียงไก่ต่อมันเอียงเลย
ยังไม่ซื้อมันต่อเลยไปจักนะ ยังไม่จ่อยฉันนะ เดี๋ยวมันเตะละ
จะมาผักมาบ่
มันก็เลยเลย เอาหนอกเด้อเอาหนอกเด้อ
เอานอกเลย
เชื่อเชื่อเชื่อ
เอาหนอก มันช่วยตัวยังนอนเยอะ
อืมปลุกเอามาลูกมา
คุณมาลอยโลกค่ะ
หยุดมั้ง
ยังไข่เนาะ
ธรรมดาอยู่
ข้าวไปยังหัวหนอกนอน
หูบ่
หน่อไม้นะเต็มกองเนี่ย ก็ไม่ยาว
ไปก่อน
ยำแรงไปออกกัน
นะคะน้องมันยังอ่อยออกลูก
มัน
หืม
จับ ได้เลย
<laughs> อยู่ในวนเลย เกิดบ่เกิดบ่ฮู้ ขึ้นมาแล้วก็ไป
ทำไมด้วย
เขาสิบ่แกงที่
ทำไมยังขนม
บ่มีใครมาเอาหรอกมันไกลไกลคนอยู่
อีง่ายเลยครับเอาเลย
หืม
อีง่ายเลยครับเอา
ทีนี้
ไปเที่ยงกันไกลๆนะ
อืม
ทีนี้เขาไกลเนาะ
อีง่าย
เอาหน่อไม้บ้านแล้วเขาเอา
ถ้าอยากกินก็กินเลยมาบ้านมันเป็นกระเพาะยามนี่นะ อู้มาป่ากินเนาะ
อืม
กินแล้ว
เรื่อง
ไม่ให้ตอกที่มันถึงยัง
เสือ200-300 บาทพอ
ว่ามันจะขายที่จะขายแล้วปีนี้ มันเข้ากินเบิด
เฮ้ยไปขายกับไปหาทำไมอะ
อ๋อ
อืม
ยังเลยเอี้ยง
เหลือแล้วว่า
เอียงหายไปทางไหนเลย
ยำมาเมื่อกี้เราก็อึดบนผูกกันเนาะ
โอ้ยจุกุมันไหนบ่ แกมันจะใส่กับมากินแห่บ่
อืม
เรื่องหายไปละ
มันเกิดอ่ะ แค่ผูกมันผูกแค่
เรื่องน้ำแข็งเรื่องนั้นซะ น้ำแข็ง เอาพริกงำ
ที่หน้าไม่เท้าลงไปเรียบร้อยแล้วสิเดี๋ยวโทรเราไปย่อลงไปหอดหน้า อยู่ข้างห้องจักนี่ อันนี้ก็ใส่หน้าเพิ่น
ว่าอันนี้แบบมันจะหู หูเลย
สัตว์อยู่นี่มันคือปาก
หืม
มันบ้านอยู่คือปากที่สัตว์
มาแล้วบอกคือว่าอยู่ผู้
คือปากมัน
เขาไปให้มาเฮือเลยเขาส่งไปผู้อำนาจผู้ ปฏิบัติธรรมอยู่ผู้
ไปบวชบ่
คือจะแบบ ท่านบวชปฏิบัติธรรมซื่อๆเขาเอาไปเลยผู้เลย เขาบอกมาเฮือใช่ ใจหินบ่
นี่
นี่ปากที่สัตว์
โย่โย่โย่
น่ะบ่แน่แล้วจ้ะ ว่าแม่น
อืม มันก็ว่าทำหลายอยู่ของเจียง
เอียงมาไปนอน
อืม ไม่เพื่อนมันเห็นบ่
นั่นแม่มัน มีมันบอกแม่มันนะโอ้ยชัด
แม่นบ่ เขาจะบ่แม่น
ที่เขาโทรกันมาช้า
โทรบอกกันมาจาก
ว่าที่เสียงมันแจ้งไปมัน
<laughs>
เสียงแจ้งบ่
อืม
ยัง
มันว่าตึกเขาใส่ไว้ก็ปลาเหรอ หมอวัดป้อนน้องกูอุ่นเลย ปลาขาวพยานข้างนี่สิ
มาของมันเนี่ย
แล้วคงไม่นานชื่อตลาดมันบ่
ก็คล้องบอกความมีกะ
มาได้มาได้ เยี่ย
ของกระลายกะนั่น
ตัวท้องและกลางหลาย
มันลาย ปลาขี้กางนะ
ปลาทูและกลางหลายบันได
กางข้างยาว มีกางน้อยเนาะ
จังหน่อยลาย เอียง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 นี่
กินข้าวนะวะ กินข้าวไว้
แต่ย่ำ
ได้
น้องเนยย่ำไก่ได้ไก่เป็นว่ากี่เสียง ฮะ
เท่าไหร่มันอยู่ มันก็มาคุยค่ะ
จะน้อยหางยาวปีกยาวแล้วก็บินได้
เออ
อันนี้ก็บินใหญ่อีกแล้ว
ว่าในบินตกน้ำ <laughs> บ่ลอยน้ำเขาพังได้ไหม
บ่วิ มันบิน
บ่ตายบ่ตกน้ำ
ลอยเขาพังเอง
นี่ มาตกหนังน้องๆนี่ อะไรไม่ยิน
ตกอยู่กลางน้อง
กินบุวิทเนาะ ตัวแห้ง
เมื่อไหร่เนี่ยมันมีจับอยู่ว่าประตูพวกอยู่ยัง ตะกี้ก็บินลงกระดาษเลย
วิ่งเคยกินเขาหนึ่งวันนี้เอาอาหารให้ไปกินเลย
บ่
น่ะ
ว่ามันบ่กินอาหารมันเห็นไงไว้กว่ากันก็กินอาหารได้กินเขาอ่ะ
บ่
อืม
โอ้ มันกินข้าวได้ดีกว่าว่ะ
อืม
มากินน้ำเองเป็นละมันเอาไปกินน้ำ
ถ้ามันกินแบบนะ
เนี่ยผมนะแปะนะ
เลาะอยู่แถวได้คะแนนมันจะลง
แล้วใครติดของมันก็ปุ๊บปั๊บมา เรากินเรากิน
เออคือหนุ่มมอโซมันมาเถียงอยู่เถียงกิน
อิ่มไป อืม
เที่ยงอะไรมันหลับเป็นอยู่บ่
มามันขายทิปเขามันก็แหลนมาใส่เลย
เอาเชื่อเขาเนี่ยมาดูใช้
กินกินตอนสวยแล้วเห็ด
เอากินน้ำได้หรือไม่ยังกินน้ำ
งานห้องนี้กินได้ไหม
ใช่มันกินอยู่สักพัก มันมากินกันมันกินเสีย
ใส่ได้
เป็นเจ้าเผาเทียงอยู่นี่นะ
นั่นกับว่าไปทางใด
หุงข้าวนะมันเละเนี่ยจำหนึ่ง ขึ้นข้างฟ้าปะ
มันเละมันไม่ได้เป็นข้าวผัด
บ่เป็นปะ
มันขลุ่นกันบ่ได้อารมณ์มันก็เหนียวตุยๆไปก่อนไปก่อน
นี่สิน้ำเป็นบ่เขาเห็นวงกลมเนี่ย
อืม อืม
แล้วเห็ดกับเราเป็น ฮะไม่น่า ไม่หาเอาไปแบบ
นี่คืองอก
50แคปซูลเสาหาเป้ สิบ่ทั่วบ่น่าจะหาเป้
โอ้ โอ้เนี่ย
เป็นมิด
เราทำหาไปเอง
สีมะฮุ่งนำจักเม็ดหนึ่ง มะฮุ่งบักพริกนี่หว่า
โอ้ยหมากรุกค่ะ ซุปเปอร์หมากรุกคือว่าเขาใส่ชื่อนะ
อืม
อืม
โอ้ยหมักเป็นปลา
อาจจะหมา
ใส่หยังกระดกเบิดหมักพริกหมักแตงหมัก
หัวแกง
เกลือ
มากีฬา
ไปพัก
ทุกอย่างนะ
อืม
ใส่แส่มันนั่นก่อนไปปลูก
แล้วใส่มากีฬาอันไหนเด้อ
มันดกอยู่แล้วมันคิดได้ต้องใส่มันก็ดอก
อืม
หน้าวันนี้ก็ใส่ได้คือกัน น้ำให้ก็ได้สองหน่วยเลย
อันเกิดมาก่อน
เจ็ดคอหันได้